ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่แปดร้อยสิบสามถอยเพื่อรุกตอนที่สาม นี่ข้าจะถามเป็นครั้งสุดท้ายพวกเจ้าทุกคนเต็มใจจะช่วยข้าจริงๆนะหรือ เล่ยเฉินถามออกมาด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ อูเสวียก็พยักหน้าเป็นการตอบรับ ทันใดนั้นเล่ยเฉินก็ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้พร้อมกับอ้าปากหายใจไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาวิตกกังวลมากเกินไปหรือเพราะได้ยกก้อนหินใหญ่ออกจากอก ซึ่งเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะพูดเพียงแค่มองดูอูเสวียหัวเหยาและคนอื่นๆทีละคน พยายามที่จะให้แน่ใจว่าทุกๆคนจริงจังมากแค่ไหนจากสีหน้าของพวกเขา สำหรับเล่ยเฉินนั้นแม้ว่าคนเหล่านี้จะสำคัญต่อเขามากแต่เขาจะสามารถเชื่อใจคนเหล่านี้ได้จริงหรือไม่ ทันใดนั้นเล่ยเฉินจึงพูดออกมาว่า ในเมื่อน้องจินรู้แล้วว่าใครคือคนร้าย ก็คงรู้ถึงตัวตนของคนผู้นั้นแล้วสินะเช่นนั้นเจ้าก็ต้องรู้แก่ใจดีแล้วว่าในฐานะองค์รัชทายาทข้าก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกใช้เป็นหุ่นเชิดในสายตาเขาเท่านั้นทั้งยศตำแหน่งและอำนาจข้าด้อยกว่าเขาทั้งหมดถ้าน้องจินมีสิ่งที่อยากได้จากข้าคนผู้นั้นย่อมสามารถให้เจ้าได้มากกว่าที่ข้าทำได้ถึงอย่างนั้นพวกเจ้าทุกคนก็ยังอยากจะช่วยข้าอย่างนั้นหรือ เล่ยเฉินถามพร้อมกับมองไปยังอูเสวียตรงๆ ซึ่งในเวลานี้เล่ยเฉินเข้าใจแล้วว่าในกลุ่มผู้เยาว์จากสำนักศึกษาเฟิงหัวนี้ คนที่เป็นผู้นำของทุกคนก็คืออูเสวียคนที่เด็กที่สุดในกลุ่มนั่นเอง น้ำเสียงของเล่ยเฉินได้เปลี่ยนไปจากเดิมยิ้มน้อยลงแทนที่ด้วยความเคร่งขรึมจริงจัง ด้วยคำพูดของเขาทำให้เชียวชูทำตาโตอย่างประหลาดใจและเต็มไปด้วยความสับสน เฮ้นี่อูเสวียรู้ตัวคนร้ายที่เล่นงานองค์รัชทายาทแล้วงั้นหรอแล้วทำไมไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยล่ะ เชียวชูก็หันไปมองอูเสวียด้วยสายตาสับสนงุนงงแต่อูเสวียกลับไม่ใส่ใจแม้แต่น้อย เชียวชูก็พยายามเค้นสมองของตัวเองทว่าก็นึกไม่ออกไม่ว่าจะคิดเท่าไหร่เขาก็จำไม่ได้ว่าเมื่อวานนี้อูเสวียเคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่รู้ตัวคนร้ายที่เล่นงานองค์รัชทายาทหรือไม่ ในตอนนั้นเขากำลังจะอ้าปากกระซิบถามหัวเหยาแต่หัวเหยาก็จ้องมาที่เขาแล้วเบนสายตาไปทางอื่น จากนั้นอูเสวียก็พูดว่า ข้าไม่ไปจัดการกับคนที่ไม่ได้เล่นงานข้าหรอก จริงอยู่ที่ว่าตอนแรกสำนักศึกษาเฟิงหัวไม่ได้คิดที่จะทำงานกับฝ่าบาทมาก่อน แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวใครด้วยที่เราเป็นพันธมิตรกันตอนนี้ก็ไม่ใช่ด้วยเหตุผลอื่นเลยนอกจากเพราะอีกฝ่ายใช้สำนักศึกษาเฟิงหัวของเราเป็นเครื่องมือสร้างปัญหา ถึงแม้สำนักศึกษาเฟิงหัวจะไม่ได้ยิ่งใหญ่และเป็นที่เคารพนับถือเหมือนเมื่อก่อนแต่พวกเราก็ไม่ใช่พวกขี้แพ้ที่จะปล่อยให้ตัวเองถูกชักใยได้ง่ายๆดวงตาของเล่ยเฉินก็จับจ้องอยู่ที่อูเสวียเป็นความจริงที่ก่อนหน้านี้อูเสวียกับคนอื่นๆไม่เคยเป็นฝ่ายเข้าพบเขาเลยสักครั้ง มีเพียงหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเท่านั้นที่กลุ่มของอูเสวียทำอะไรตรงกันข้ามโดยการขอเข้ามาพบเขาเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็โปรดรับการคารวะจากเล่ยเฉินผู้นี้ด้วย เล่ยเฉินยืนขึ้นโดยไม่พูดอะไรอีกจากนั้นก็ทำการคารวะอูเสวียกับคนอื่นๆด้วยการโค้งตัวต่ำจนถึงเอวแม้กระทั่งต่อหน้าการคารวะครั้งใหญ่ที่แสดงถึงความนอบน้อมจากองค์รัชทายาทอูเสวียก็ยังไม่ขยับเขยื้อนนั่งรับการคารวะที่แสดงถึงความขอบคุณนั้นอย่างง่ายดาย ขอให้แขกผู้มีเกียรติของข้ารอสักครู่ข้ามีบางอย่างอยากจะให้พวกท่านได้เห็น เล่ยเฉินยืดตัวขึ้นและออกจากห้องอาหารไปในทันทีหลังจากเล่ยเฉินออกไปแล้วเชียวชูที่อดรนทนรอไม่ไหวก็หันไปหาอูเสวียทันทีและถามขึ้นอย่างร้อนใจว่า น้องอูเสวียใครเป็นคนเล่นงานองค์รัชทายาทงั้นหรอแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงล่ะ อูเสวียก็ยกถ้วยชาขึ้นจิบช้าๆก่อนจะพูดว่าข้าไม่รู้หรอก ฮ่าฮ่า เชียวชูถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลย ไม่ไม่รู้งั้นหรอเนี่ย ข้าก็แค่ตบตาเขาเท่านั้น อูเสวียตอบพร้อมกับหันไปมองเชียวชูนิ่งๆตตบตาหรอ เชียวชูก็จ้องมองอูเสวียตาโตเท่ากับไข่ห่านทุกคำพูดของอูเสวียทั้งเฉียบขาดและตรงประเด็นถึงกับต้อนเล่ยเฉินไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องกระทั่งตัวเขาเองยังตื่นเต้นมาก แต่ว่านางตบตาเล่ยเฉินมาตลอดเลยเหรอเนี่ย งั้น เป็นเป็นเป็นใครกัน เชียวชูเริ่มจะติดอ่างพูดไม่ออกอูเสวียก็รู้ว่าเขาอยากจะถามอะไรนางจึงตอบเขาไปตรงๆว่า ไม่จักรพรรดิก็องค์ชายสี่นั่นแหละ จะให้เล่ยเฉินเชื่อว่าเราตั้งใจจะช่วยเขาจริงๆเราก็ต้องทำให้เขาคิดว่าเรารู้ตัวคนร้ายแล้วแล้วเราก็ไม่สนใจเรื่องยศตำแหน่งอะไรของเขาเขาถึงจะยอมเชื่อเรา ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่แปดร้อยสิบสี่ถอยเพื่อรุกตอนที่สี่ แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่าถ้าไม่ใช่องค์จักรพรรดิก็เป็นองค์ชายสี่น่ะ อีกอย่างองค์จักรพรรดิก็เป็นพ่อของเล่ยเฉินนะถึงแม้เล่ยเฉินจะดูว่ามีความคิดเป็นของตัวเองแต่เขาก็ยังทำหน้าที่ในฐานะองค์รัชทายาทได้ดี อย่างน้อยดูเผินๆเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวทำไมองค์จักรพรรดิถึงจะทำแบบนั้นกับเขาล่ะ เชียวชูกำลังรู้สึกว่าตัวเองอาจจะใช้งานสมองมากเกินไปหน่อยทำให้ตอนนี้สมองของเขาเหมือนจะตื้อขึ้นมาบ้าง อูเสวยก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามขึ้นว่า เจ้ารู้หรือเปล่าว่าใครคือจักรพรรดิของแคว้นฉี เชียวชูก็คิดและตอบว่า ข้ารู้ คนที่เคยเป็นองค์รัชทายาทใช่ไหม เนื่องจากอูเสวยคือคุณหนูแห่งวังหลินของแคว้นฉี ดังนั้นกระทั่งเชียวชูก็เคยได้ยินเรื่องของแคว้นฉีมาบ้าง เช่นนั้นเจ้ารู้ไหมว่าตอนที่เขาเป็นองค์รัชทายาทแม่ของเขากับตระกูลทางฝั่งแม่ทั้งหมดถูกสังหารโดยจักรพรรดิองค์กร อูเสียถามเชียวชู เดี๋ยวจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เชียวชูรีบถามพร้อมกับดวงตาเบิกกว้าง ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ อูเสียก็พูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยแม้แต่น้อย จักรพรรดิองค์ก่อนไม่ชอบองค์รัชทายาทโดยเขาวางแผนจะทำให้องค์ชายรองขึ้นเป็นองค์รัชทายาทของเขา แต่เนื่องจากเขาห่วงเรื่องชื่อเสียงในสายตาประชาชน ก็เลยไม่สามารถกำจัดองค์รัชทายาทได้อย่างโจ่งแจ้ง ดังนั้นจึงใช้วิธีลอบวางแผนร้ายแทน ในขณะที่เขาผลักองค์รัชทายาทไปสู่ความตายอย่างช้าๆ เขาก็ยังทำลายชื่อเสียงขององค์รัชทายาทในสายตาของประชาชนไปด้วย พร้อมๆกับดันองค์ชายรองให้ขึ้นมา ถ้าไม่ใช่เพราะเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น จักรพรรดิแห่งแคว้นฉีในตอนนี้ก็คงเป็นอีกคนไปแล้ว ความลับอันสลับซับซ้อนภายในวังหลวง นั่นเป็นครั้งแรกที่เชียวชูกับคนอื่นๆได้ฟังเรื่องราวเช่นนี้ ถึงแม้อูเสียจะเล่าด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งก็ตาม แต่คนอื่นๆต่างพากันตกใจกลัวเมื่อได้ฟัง ในฐานะองค์รัชทายาท เขาต้องมีชีวิตที่อันตรายและอับจนหนทางอย่างนั้นเลยหรือ เพียงแค่คิด เชียวชูก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจองค์จักรพรรดิแห่งแคว้นฉีในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ในขณะที่ฟ้านจัวกลับมองอูเสวียอย่างใช้ความคิดและพูดว่า เจ้าคิดว่าเล่ยเฉินจะตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนที่องค์จักรพรรดิแห่งแคว้นฉีเคยโดนมาก่อนงั้นหรอ อูเสวียก็พยักหน้าอย่างช้าๆ ตอนแรกข้าก็ไม่แน่ใจ แต่เมื่อวานนี้ข้ายืนยันได้แล้ว ศึกประลองวิญญาณปีนี้เป็นกับดักที่องค์จักรพรรดิแห่งแคว้นหยานวางไว้เพื่อโค่นองค์รัชทายาทนั่นเอง แต่ว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ องค์จักรพรรดิมีลูกชายสี่คน นอกจากองค์รัชทายาท องค์ชายรองก็โง่ทึ่ม องค์ชายสามก็อ่อนแอขี้ขลาด ส่วนองค์ชายสี่ก็ยังเด็กเกินไป นอกจากนั้นทั้งองค์ชายสี่กับเล่ยเฉิน ก็ถูกจักรพรรดินีที่เป็นแม่แท้ๆของเล่ยเฉินเลี้ยงมา ในขณะที่องค์ชายสี่เกิดจากสนมต่ำต้อยคนหนึ่งเท่านั้น ต่อให้องค์จักรพรรดิอยากจะเปลี่ยนผู้สืบทอดบัลลังก์จริงๆ มันก็ไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่าเหลืออยู่แล้ว เฟยหยานพูดแทรกขึ้นมา บรรยายคุณสมบัติขององค์ชายสี่แห่งแคว้นหยานอย่างรวดเร็ว และได้ข้อสรุปว่านอกจากเล่ยเฉินก็ไม่มีใครเหมาะสมอีกแล้วจริงๆ การสถาปนารัชทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์คนใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ในเวลาสั้นๆ ถึงแม้ว่าองค์ชายสี่จะยังเด็กอยู่ แต่อีกไม่กี่ปี เขาก็จะกลายเป็นผู้มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ถึงเวลานั้นชื่อเสียงขององค์รัชทายาทก็ตกต่ำลงแล้ว มันก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการดันองค์ชายสี่ขึ้น อูเสือพูดนิ่งๆ องค์ชายสี่หรอ นี่เจ้าคิดจริงๆหรอว่าเป็นเขา ฮัวเหยาถามพร้อมกับขมวดคิ้ว อูเสือก็พยักหน้าเป็นการยืนยัน ข้าเดาว่าเล่ยเฉินก็รู้เหมือนกัน ไม่งั้นเขาคงไม่หลบเลี่ยงองค์ชายสี่ขนาดนั้นหรอก แค่เพราะองค์ชายสี่อยู่ในวังของจักรพรรดินี เล่ยเฉินก็เลือกที่จะไม่เข้าไปคารวะองค์จักรพรรดินี ระดับความรังเกียจที่แสดงออกมาในเหตุการณ์นั้น ไม่อาจจะชัดไปมากกว่านี้ได้แล้ว แต่ต่อให้องค์จักรพรรดินีมีความตั้งใจเช่นนั้น ข้าก็คิดว่าองค์จักรพรรดินีไม่น่าจะเห็นด้วย ตระกูลขององค์จักรพรรดินีแห่งแคว้นหยาน มีตำแหน่งระดับสูง และอำนาจของพวกเขาก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียว อีกอย่างเล่ยเฉินเป็นลูกชายแท้ๆขององค์จักรพรรดินี จะเป็นไปได้ยังไงที่องค์จักรพรรดินีจะเห็นองค์ชายสี่ที่เป็นบุตรบุญธรรมดีกว่า และปล่อยให้องค์จักรพรรดิดำเนินแผนการทำร้ายลูกชายของตัวเองโดยไม่พูดอะไรเลยน่ะ ฟานจั่วยังเห็นว่ามันมีบางส่วนของเรื่องนี้ที่ขาดหายไป